สังเกตดูให้ดีๆ ทำไมหญิงตั้งครรภ์คนนี้ถึงนอนอยู่ในอ่างน้ำแข็ง ปรากฏว่าทารกในครรภ์ของผู้หญิงไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นลูกเงือกพันธุ์แท้ เนื่องจากมลภาวะทางทะเลที่เพิ่มขึ้น เผ่าพันธุ์นางเงือกจึงตั้งครรภ์ยากภายใต้สภาวะธรรมชาติแบบนี้ ส่งผลให้ประชากรนางเงือกยังเหลือน้อยกว่า1 ใน 3 รินจึงทำได้เพียงผสมเทียมภายใต้ด้วยความช่วยเหลือจากวิทยาศาสตร์ของมนุษย์ แต่หมอแอบฝังตัวอ่อนในผู้หญิงคนนี้ อย่างไรก็ตามอุณหภูมิร่างกายของมนุษย์นั้นสูงกว่าทารกเงือกมาก ดังนั้นผู้หญิงจึงต้องเย็นลงตามเวลา ไม่อย่างนั้นลูกเงือกก็จะไม่รอด ความเจ็บปวดแย่ลงเมื่อผู้หญิงกลับมาที่ห้อง และที่น่าแปลกคือรินก็ปวดท้องอย่างรุนแรง หมอบอกเธอว่ามันเป็นแค่การหดรัดตัวปลอมก่อนถึงเวลาคลอด ปัจจุบันทำได้แค่ทานยาแก้ปวด อาการเจ็บครรภ์ของผู้หญิงเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และรินก็รู้สึกแบบเดียวกัน ดูเหมือนว่าจะมีความรู้สึกบางอย่างเชื่อมโยงระหว่างพวกเขา แมดดี้คิดว่ารินอาจได้รับบาดเจ็บที่อวัยวะภายในระหว่างการต่อสู้กับอารี เมื่อมาถึงโรงพยาบาล เธอบังเอิญได้เจอหมอเงือกที่มารับยาด้วย หมอดูกังวลเมื่อพบกับริน แมดดี้บอกหมอเรื่องการปวดท้องอย่างรุนแรงของริน เผชิญหน้ากับหัวหน้าเผ่านางเงือกพันธุ์แท้หมอต้องตรวจรินก่อน น่าแปลกที่รินไม่ได้ท้อง และการปวดท้องของเธอเป็นเพราะการหดตัวล้วนๆ และการปวดท้องของเธอเป็นเพราะการหดตัวล้วนๆ ตอนนี้หมอครึ่งปลาครึ่งคนดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่าง รินพูดกับหมอถึงปัญหาที่เผ่าพันธุ์นางเงือกต้องเจอ และคุณหมอก็ใส่ใจเผ่าพันธุ์นางเงือกมาก หลังจากที่รินถูกพนักงานจับไป พวกเขาฝังตัวอ่อนอีกตัวใส่นางเงือกลูกผสม และลูกของรินยังมีชีวิตอยู่สบายดีและกำลังเกิด หมอฟังจบก็รีบออกไปทันที ตอนนี้รินรีบกลับไปเอากุญแจรถและไล่ตามไป รินตามหมอไปที่บ้านหญิงสาว เพิ่งเข้ามาในบ้าน เธอก็ได้ยินเสียงคร่ำครวญอันเจ็บปวดของผู้หญิงคนหนึ่ง รินเดินไปเอามือลูบท้องผู้หญิง และทารกก็เงียบลงอย่างรวดเร็วหลังจากสัมผัสถึงแม่ แมดดี้บอกแจ็คว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อแจ็คมาถึงน้ำคร่ำของผู้หญิงก็แตก ทารกเกิดภายใต้เสียงคำรามอันเจ็บปวดของผู้หญิง ตอนนี้ในใจของรินมีความสุขจนพูดไม่ออก และชีวิตของผู้หญิงคนนี้ได้มาถึงจุดจบ รินสั่งให้พาหญิงสาวผิวสีลงทะเล ฝังเธอเหมือนนางเงือกถือเป็นการขอบคุณที่ให้กำเนิดลูกของริน แต่ใช้เวลาไม่นาน รินก็สังเกตเห็นว่าการหายใจของทารกเริ่มอ่อนลงเรื่อยๆ ผิวก็เริ่มลอกเป็นหย่อมๆ รินรู้ว่าลูกต้องกลับไปที่ทะเล แต่เด็กที่เกิดในร่างมนุษย์จะสามารถทำการเปลี่ยนแปลงในทะเลได้อย่างปลอดภัย หรือไม่ยังคงเป็นปริศนา ต่อหน้าความกังวลของทั้งสองคน รินค่อยๆเดินไปที่ทะเลพร้อมกับลูกน้อยในอ้อมแขน รินอุ้มเด็กแรกเกิดและค่อยๆเดินลงทะเล เหมือนเตรียมจบชีวิตของตัวเอง เห็นว่าพวกกำลังจะลงทะเลลึกส่วนสองคนบนฝั่งก็เฉยเมย ผู้หญิงอุ้มลูกกระโดดลงทะเล ที่แปลกคือจู่ๆร่างกายของผู้หญิงก็กระตุก ร่างกายก็เริ่มกลายพันธุ์ ไม่นานนางเงือกก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างสง่างามตรงหน้า และลูกในอ้อมแขนก็กลายเป็นเงือกน้อยแสนน่ารัก รินได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ประสบความสำเร็จครั้งแรกของลูก เธอยิ้มอย่างมีความสุข ไม่นานนักเธอก็กลับแผ่นดินใหญ่ พร้อมกับลูก เพราะอารีและเผ่าของเธอกำลังมีปัญหาในทะเล รินกังวล กลัวว่าเด็กจะตกอยู่ในอันตรายในทะเลเธอจึงทำได้เพียงเลี้ยงลูกบนบก รินคือคุณแม่มือใหม่ เงอะงะมากเมื่ออุ้มลูก เธอเงอะงะกับทารกและยืนกรานที่จะเอาทารกไว้ใต้เตียง เพราะในทะเลนางเงือกจะปลอดภัยก็ต่อเมื่อเอาลูกไปไว้ในรู เฮเลนและคนอื่นๆนำผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กมาให้ รินขี้สงสัยหยิบผ้าอ้อมขึ้นมาแล้วดม แมดดี้บอกกับริน อันนี้ใช้สำหรับเก็บอึของทารก รินประหลาดใจมาก เธอจะเอามันมาใส่ตัวเธอไหม สวมเสื้อผ้าใส่ อาหารของเด็กคือปั่นปลาสดให้ได้น้ำคั้น และรินก็เอาอาหารเข้าปาก และเตรียมให้ลูกกินทางปาก โชคดีที่แมดดี้สอนวิธีใช้ขวดให้ริน และวันหนึ่งรินก็พาลูกไปประชุมแลกเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงลูกของแม่แม่ เมื่อ MC ถามถึงความคาดหวังของแม่ที่มีต่อลูกของพวกเขา แม่ผิวสีหวังว่าลูกจะมีความสุขตลอดไป แม่ผมบลอนด์อยากให้ลูกเติบโตอย่างแข็งแรง แม่อีกสองคนอยากให้ลูกประสบความสำเร็จ แต่คำตอบของรินทำให้ทุกคนประหลาดใจ มีชีวิตรอด ว่ายน้ำได้ ล่าเองได้ โชคดีที่แมดดี้ช่วยกันสนับสนุนริน เธอจึงอายน้อยลง ตอนนี้ลูกของแม่ผิวสีเริ่มร้องไห้ รินถามว่าทำไมเด็กถึงร้องไห้ แม่ผิวสีถามว่าลูกของรินไม่ร้องไห้เหรอ ไม่ถ้าลูกฉันร้องไห้เขาจะถูกกินเนื้อ แมดดี้ที่อยู่ข้างๆไม่รู้ว่าต้องทำยังไง จึงรีบพารินออกจากที่เกิดเหตุ แต่วันที่แม่ลูกอยู่ด้วยกันนั้นสั้นเสมอ หลังจากที่พวกเขากลับมาที่บ้านของเฮเลน เธอเห็นว่าชายผิวดำและผมหยิกรอพวกเธออยู่ที่นั่น ปรากฏว่านางเงือกทารกถูกมอบให้กับนางเงือกตัวผู้เมื่อพวกเขายังเด็ก และพวกเขาจะสอนลูกให้รู้จักการต่อสู้ และเอาตัวรอดในทะเล นี่เป็นหน้าที่ของนางเงือกตัวผู้และเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของนางเงือกที่ชายหาดในตอนเที่ยงคืน รินตั้งชื่อให้เด็กว่าโฮปและเธอจารึกความหวังของทั้งเผ่าไว้ในทารก สุดท้ายรินก็ยอมมอบเด็กให้ผู้ชายผิวสีอย่างไม่เต็มใจ ที่ใดที่หนึ่งใต้ท้องทะเลอารีล้อมเผ่าพันธุ์ของรินอารีมีความได้เปรียบด้านจำนวนอย่างเห็นได้ชัด เธอต้องการเกณฑ์เผ่าพันธุ์ของรินทั้งหมดภายใต้คำสั่งของเธอ และลินดี้ที่มักไม่พอใจริน เลือกกบฏทันที วันรุ่งขึ้นรินที่หลับอยู่จู่ๆก็ตื่นขึ้น ปรากฏว่าอารีไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าสาวผิวสี เพราะเธออยากให้สาวผิวสีบอกริน หรือยอมจำนนต่อเธอ หรือถูกเธอฆ่า เพื่อความหวังเล็กๆ และความปลอดภัยของเผ่าพันธุ์ รินต้องกลับทะเลเพื่อสู้ หลังจากรีบบอกลาแจ็ค เธอพาน้องสาวผิวสีลงทะเล เพื่อช่วยรินที่กำลังต่อสู้อยู่ในทะเล แจ็คฉีดสเต็มเซลล์ของนางเงือกแต่ละตัวใส่ร่างกายเขา จากนั้นแจ็คก็สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วหย่อนตัวลงในตู้ปลา หลายนาทีผ่านไปแจ็คดูไม่รู้สึกอึดอัดเลย เผชิญกับการทรยศซ้ำซากของครอบครัว ลินดี้ยังลังเลที่จะฆ่า รินยังไม่อยากฆ่าเธอ ยังไงพวกเขาก็อยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว และรินอยากให้โอกาสลินดี้อีกครั้ง แต่ลินดี้ดื้อไม่ยอมจำนนต่อรินเลย ไม่นานมานี้ รินรู้ว่าอารีโจมตีเผ่าของเธอ เธอและน้องสาวผิวสีรีบกลับไปที่ก้นทะเลในอาณาเขตของตัวเอง รินพบร่างของเผ่าปลาที่ตายในสนามรบ จากนั้นพวกเขาฝังศพไว้ที่ก้นทะเล และกล่าวคำอำลาครั้งสุดท้ายกับเผ่า ในเวลานี้นางเงือกได้รับบาดเจ็บปรากฏขึ้นในทะเล พวกเขาขึ้นจากน้ำแล้วไปทางนางเงือก ในป่าของเกาะแห่งหนึ่งรินพบเผ่าของเธอ เพราะอารีกับลินดี้ยึดทะเลของพวกเขาไว้ได้ พวกเขาต้องซ่อนตัวอยู่บนฝั่ง แต่การอยู่ในป่าไม่ใช่ทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุด รินสร้างความมั่นใจให้กับเผ่าและทิ้งเด็กสาวผิวสีตัวน้อยไว้ข้างหลังเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพวกเขา กลับคืนสู่ดินเพื่อขอความช่วยเหลือจากอีกฝ่าย ในทางกลับกันเนื่องจากแมดดี้เลิกกับอเล็กเพราะคดีหน้ากากหัวใจดำ เธอก็พบแฟนใหม่ทันทีหลังจากนั้น คนนี้ชื่อแม็กเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิเวศวิทยาทางทะเล ทั้งสองจึงมีหัวข้อสนทนามากมาย จากแมดดี้ก็พาแม็กไปเยี่ยมชมโกดังของสถาบัน แต่ทันทีที่ก้าวเข้าประตูชายหนุ่มรูปงามก็ได้กลิ่นฉุน แม็กพบว่ากลิ่นเหม็นมาจากตู้เย็น พอเปิดตู้เย็นพวกเขาก็เจอนางเงือกนอนอยู่ข้างใน เห็นว่าความลับของพวกเขาถูกเปิดเผย แมดดี้ซ่อนทุกอย่างไว้ไม่ได้อีกต่อไป เธอต้องบอกแม็กทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบ รินกลับเข้าฝั่งและบอกแจ็คว่าเกิดอะไรขึ้นในทะเล จากนั้นแจ็คก็เรียกอาซานมาช่วย ทั้งสามคนขับเรือสปีดโบ๊ทมุ่งหน้าสู่เกาะอย่างรวดเร็ว ไม่นานก็มาถึงที่ซ่อนของเผ่า ใส่เสื้อผ้าแล้วเตรียมตัวออกเดินทาง ทันใดนั้น กลับกลายเป็นลินดี้เจ้าเล่ห์ที่เป็นผู้นำการล่าที่นี่ ขณะที่พวกเขากำลังใส่เสื้อผ้าแจ็คก็วางแผนการต่อสู้ ให้อาซานพานางเงือกที่บาดเจ็บกลับขึ้นเรือ เขาพารินและนักล่าไปด้วยเพื่อล่อลินดี้ออกไป หลังจากนั้นรินก็จัดการศัตรูในป่า และแจ็คก็พบกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่นี่ แจ็คพ่ายแพ้และการแสดงทั้งหมดกำลังจะจบลงที่นี่ โชคดีที่ช่วงเวลาสำคัญ สเต็มเซลล์นางเงือกได้ผล ในที่สุดศัตรูก็ตายด้วยหอกของแจ็ค ที่นี่รินและกลุ่มนักล่าก็พบลินดี้เผชิญหน้ากับคำถามของรินลินดี้ไม่รู้สึกผิดเลย และทั้งสามคนก็รีบลงมือทำงาน ลินดี้ฆ่านักล่าอย่างโหดเหี้ยม และรินก็โกรธมากถืออาวุธบนพื้นอีกครั้ง แม้ว่ารินจะเกลียดลินดี้มากก็ตาม แต่เธอยังไม่อยากเธอต้องการให้โอกาสลินดี้แก้ไขข้อผิดพลาด แต่ลินดี้มีบุคลิกสุดขีด ยอมฆ่าตัวตายดีกว่ายอมจำนนต่อริน ด้วยวิธีนี้รินและคนอื่นๆ ก็ออกจากเกาะไป พร้อมกับสมาชิกในเผ่า ตอนกลางคืนอารีมาที่เกาะเห็นซากนางเงือกเต็มพื้น อารีโกรธมาก ทันใดนั้นนักล่าที่อยู่บนพื้นก็ตื่นขึ้น ปรากฏว่าเธอไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส อารีขู่ให้นักล่าเข้าร่วมกับพวกเขาไม่อย่างนั้นจะต้องตาย ดูศพรอบๆ นักล่าเลือกที่จะยอมแพ้ แน่นอนว่าอารีผู้เฉลียวฉลาดคงไม่เชื่อการกลายพันธุ์ง่ายขนาดนั้น และดูเหมือนนักล่าจะเข้าใจสิ่งนี้ เพื่อได้รับความไว้วางใจจากอารี นักล่ากล่าวถึงจุดอ่อนของริน เธอบอกอารีว่ารินมีลูก ปัจจุบันเด็กกำลังอยู่กับผู้ชายสองคน และบอกตำแหน่งที่แน่นอนกับอารี อารีมีแผนใหม่ในใจเมื่อได้ยินสิ่งนี้